สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ราศีไหน คริสต์มาสนี้ดวงดีไม่มีลิมิต ชีวิตรวย 100% คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนราศีที่มีเกณฑ์ว่ารวยสุดๆในช่วงนี้ส่งท้ายปีกันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านถามเข้ามาว่า ปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านใดไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับราศีหนึ่งเดียวนี้ที่ช่วงนี้มีเกณฑ์รวยสุดๆไปเลยคือท่านที่เกิดในราศีกัน ชาวราศีกันหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคมค่ะ ในช่วงนี้เรียกได้ว่ามีเกณฑ์รวยสุดๆกันไปเลยนะคะ ชาวราศีกันมันก็มีดีในร้ายค่ะ โดยองค์รวมแล้วมันมีหลายเรื่องอีรุงตุงนังในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นช่วงนี้จนถึงวันคริสต์มาสหรือว่าวันที่ 26 ธันวาคมช่วงคริสต์มาสนี่แหละค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวตัวแทนของการเงิน ความสุข ความรัก อาหารการกิน มีโอกาสในการได้เงินได้ทอง มีช่องทางด้วยนะคะ ยิ่งหากใครเป็นดารานักแสดงนักร้อง อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ ช่วงนี้เรียกได้ว่าของโปรดเลยค่ะ เพราะว่าอีเวนต์เพียบๆ งานเพียบๆ ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่อย่างนี้ นับว่าเป็นโอกาสอันดีจะมีโชคมีชัย เพราะว่าดาวศุกร์เดินเข้าเรือนการเงิน เป็นเกษตราธิบดี โดดเด่นที่สุดในรอบปีของชาวราศีกัน ชาวราศีกันจะมีโอกาสรวยในช่วงนี้นะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดหนึ่งราศีเดียวนี้เท่านั้น ที่มีเกณฑ์ว่าดวงดีไม่มีลิมิต ชีวิตรวย 100% ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปยาวไปจนถึงช่วงคริสต์มาส หรือว่า 26 ธันวาคม ปี 2566 นี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ